แล้วขออันใหม่ได้ไหมแก้วใหม่ได้ไหมจ๊ะ
มากเลย ต้องบอกเลย
มา
อ้าววันนี้
แก้วใหม่
อ่ะอันนี้นะคะเอโลวาป๊อปนะคะ เป็นเม็ดฟูนะคะสำหรับทานตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอนเลยคุณทานไปเลยนะคะ คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม
แล้วเพราะว่าเอโลวาป๊อปเนี่ยจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของคุณนะคะ
น่า
ปกติเท่าไหร่คะ
ปกติ 390
วันนี้ล่ะ
แต่วันนี้ขายวันนี้นะคะ 180 บาทค่ะ
โอ้
เฉพาะในนี้เท่านั้นนะฮะนี่คือ
เฉพาะในไลฟ์ของเจนนี่เท่านั้นค่ะ
งั้นตอนนี้หนูขอราคาเลยได้ไหมคะจะ
นี่
ได้ค่ะ
ได้กดพร้อมกัน
ได้ค่ะ
ราคาดีทุกแบรนด์เลยนะตอนนี้
ไม่เป็นไรเลยครับ
เท่าไหร่นะพี่ป๋ออันเนี้ย
เท่าไหร่คะ
อันนี้นี่ตอนนี้อยู่ที่
ราคาเต็มนะ
ของเจนนี่ใช่ไหมหรือว่าราคาเต็ม
ค่ะเอาเต็มก่อน
เต็ม
1090ครับผม
ตอนนี้เหลือพี่ฮะไม่ห้ามขึ้นหลักพันต่อยพี่ขายหลักพันหลักร้อย
1090 โอเค
ได้ครับอาจารย์ครับ
ห้ามเกิน 500ด้วย
อาจารย์จะเอาเท่าไหร่ครับ
ห้ามเกิน500 400 บาทถ้วน
390ไปเลย
โอ้โห ก็บอกให้400นี่เอา
จบ
พอใจไหมครับอาจารย์
ดีที่สุด
390 390 ค่ะ
ขายเลยค่ะขายเลยค่
อัน
ครับผม
ะ
นี้นะคะคือดูแลคุณตอนนอนนะคะ เพราะมีส่วนผสมของแมกนีเซียมนะคะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย คือจะทำให้คุณรู้สึกแบบ
ทำไมเมียพูดเก่งอย่างนี้
เครียดทำแบบทำงานมาแล้วเจออะไรมาเยอะแยะมากมายตอนนอนนะคุณต้องผ่อนคลาย
เยี่ยม
เพราะว่าจะทำให้การนอนของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นโอ้โหชัดขึ้นมาเลย
อ่า
ชัดขึ้นมาเลย อันนี้นะคะ ง่ายๆมากๆเลยแค่หย่อนนี้แค่นี้หย่อนนี้นะคะ
เย่ แล้วก็จะเป็นอย่างนี
เอ๊แล้วเป็นแบบนี้นะคะ
้
เป็นรสมะพร้าวสับปะรดนะคะ
โทรศัพท์บีดัง
กลิ่นเป็นไงบูม
อันนี้อร่อย
นี่ค่ะพ่อ
พอได้ไหม
มาก
กินตอน
หอมไหม
หอมเลยกลิ่นหอมเลย
ไหนคะ
ก่อนนอน
ทำไมมันหอมอะ
แล้วถ้าหนูกินตอนนี้หนูจะนอนเลยไหมแม่
คือเม็ดฟูเราแทบไม่ต้องคนเลยเหรอคะ
ไม่ต้องคนเลยไม่ต้องคนไม่ต้อง
ไม่ต้องคนเลยครับ
ไม่ต้องมนุษย์เลย
ใช้ช้อนค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมนุษย์เลย
ว้ายแหมไม่นึกว่าจะเล่นอ่ะ
ถ้าใครอยากใส่เสื้อผ้าแล้วแบบดูดีขึ้นนะ จัดเลยอันนี้
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าสำหรับคนที่แบบทำงานเยอะๆทำ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอันนี้เป็นการจัดระเบียบความคิดให้มันเรียกว่าเราไม่นอนหลับแล้วไม่ตื่นสะดุ้งกลางดึกอะนึกออกไหม
จ้ะจ้ะ
บางทีผวาบางทีแบบคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อันนี้จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับครับผมแล้ววันนี้ พิเศษที่สุดสำหรับอาจารย์เจนนี่นะครับ180 ครับผม
80 เท่านั้น เอแนะนำว่าให้กดไป 3 หลอดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหมดแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วนะ ถ้าหมดแล้วเนี่ยต้องรออีกนานมาก เพราะว่าผลิตที่ประเทศเยอรมันค่ะ
ว้าย
โอ้
อันนี้เลยต้องบอกอย่างนี้ฮะมันมีนี่สัญลักษณ์เยอรมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ดีจริงเราก็ไม่สั่งมาและเป็นประเทศที่ต้องบอกเลยว่าเขาทำ
เฮ้ย
ได้เก่งมากเรื่อง
ค่ะ
ล้านหนึ่ง
เม็ด
1 ล้านแล้วค่ะเอา
โอ้ยขอบพระคุณ
พ่อ
พ่อ
ครับเขาเก่งเรื่องเม็ดฟู่อะครับผมจริงๆเพราะฉะนั้นต้องบอกเลย
ค่ะ อันนี้เก่งที่เรื่องเม็ดฟูจริงๆนะคะ แล้วคือถ้าใครอยากแบบว่าดูแลตัวเองใช่ไหมอยากสับอยากเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยจัดเลย 1เม็ดก่อนนอน
ทำไมเรา พูดเก่งขนาดนี้น่ะ
หอมแก้มสิหอมแก้
ฮะ
หอม
มสิ
หอมได้ไหม
แก้ม
ถ้าสามยอด 3 ล้านหอมให้หน่อยนะ
หอมได้
ได้เลยได้เลยโอ้โห
โอ้โหสองข้างเลยอ่ะ จะหอมตรงไหนบอก
ตอนนี้ต้องกดเลยนะฮะฝากกดเลยนะครับผมกดเลยตอนนี้นะฮะตะกร้าขึ้นแล้วนะครับผม
ค่ะกดเลยค่ะแนะนำให้กด 3 หลอดเลยนะคะแนะนำให้กด
ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะ
จาน
3
มี
ผมไล่
หลอดนะ
กี่เม็ด
เก่งขึ้นไหม
เก่งมาก
1 หลอดนะคะ
จริงป่ะ
มี 10 เม็ดค่ะ
อ่า
มี 10 เม็ดฟูนะคะ
ก็ทานได้ 10 วันนั่นเองถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นหน้า
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ย 10 วัน 108
เห็นหลังให้รู้เรื่องก็ต้อง สั่งไปเลย3หลอดนะครับผมจะได้1เดือน
ตกไอ้ 18 บาทต่อวัน
ใช่ใช่ค่ะ
18 บาท
โอ้
เพื่อตัวเองต่อวัน
ใช่หูถือว่าราคาดีมาก
พี่เอ๋
อะไรนะ
ลืมไปหรือเปล่าว่าเราเป็นดารา ขายซะแบบเนาะอะไรก็ได้
<laughs> ก็มาไลฟ์เจนนี่ไงต้องราคาแบบดีที่สุดเลย
เขาอยากมาต้องอยากมาคราวที่แล้วเป็นไข้หวัดใหญ่
เออก็อยากมา ใช่แต่นี้หายแล้วนะ หายแล้วนะทุกคนคะกด3หลอดเลยนะคะบอกว่าคุ้มมากเพราะว่าอยากจะให้กินแบบ1เดือนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช่ไหมคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่อันตราย
เมื่อวาน
ค่ะ
ไลฟ์กับเอ
เอายังไงพี่
ขายได้ล้านหนึ่ง
โดยไม่มีหนูเลย
โดยไม่มีหนู
ไม่มี
โอ้โหเห็นปะ
ปังมาก
แล้ววันนั้นที่หนูเข้าไปอ่ะ
2 ล้าน
โอ้โหเห็นปะนี่ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้จากหนูก็คือเกือบ20แล้วกันจ่ายค่าคอมมาเพิ่มด้วยนะคะ
2 ล้าน
เห็นปะ
จริงยาวยิงลอย
หนึ่งร้อยอย่างกันนี่
นานยิงนานนั่นยิงน้อย
นะ
ได้
ใจนะเจ้าใจ
นาฬิกาจับอยู่นะคะทั้งคนดูคนขาย
เอาเลิก ทุกท่านครับทุกท่านครับ
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
ทั้งคนดูและก็คนขายนาฬิกาจับอยู่ค่ะ
ทุกท่านครับอย่าพึ่งนะฮะ
จะบอกว่าอร่อยมากนะคะถ้าใครเนี่ยอยากจะแบบว่ากินอะไรที่แบบทดแทนของหวานๆนะคะสามารถกินเม็ดฟู่นี้ได้เลยนะคะ sugar free นะคะ gluten free นะคะไม่มีส่วนผสมของแป้งด้วย
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
จะมาตอนนี้เลยเหรอ
โอเคขายเลยค่ะแค่เปิดตัว
เพื่อนๆครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเอโรวาป๊อปนี่นะครับเราผลิตจากเยอรมันนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับเอโรวาป๊อปอันนี้นะฮะ1หลอดมี10เม็ดครับที่สำคัญที่สุดคือบางทีเราทำหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมากหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยเราเครียดเรากังวลเราเอ๊ะเราจะเป็นโรคเครียดหรือเปล่าเราจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าบางทีนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนอนแล้วก็ตื่นผวานะครับตอนกลางคืนและบางทีตื่นเช้าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอโรวาจะช่วยให้จัดระดับ
ค่ะ เครียดจังเลย จัดระเบียบ
จัดระเบียบจัดระดับซะแล้วอ่ะคิดดูสิ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบนะครับความคิด
จัดพี่เอไปหนึ่งดอก
จัดไปหนึ่งดอกแล้วก็โอ้โหคราวนี้หลับสบายหวานเจี๊ยบเลยว้าย เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยฮะจะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นเม็ดฟู่ข้อดีของเม็ดฟู่ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้เปล่าเจนนี่
คืออะไรครับพี่
คืออะไรคะ
คือมันสามารถดูดซึมได้เร็วมากเลยทีเดียวไม่ต้องไปค้างอยู่ในกระเพาะ
ว้าว ค่ะ
เพราะฉะนั้นสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าเหลือเวลาอีก7นาที25วินาทีถ้าไม่กดวันนี้ก็ไม่รู้จะได้อีกวันไหนอยากให้เชื่อบูมนะคะเพราะบูมกินเกือบทุกวันค่ะแต่หลังจากนี้บูมจะกินทุกวันนะค
กราบเลย ใช่ <laughs>
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ะ ออยเตือนหนูพ่อมา
อะไรนะ
อะไรนะ
ออยเตือนหนูมาว่าบูมอย่าเพิ่งบอกกินทุกวัน
อย่าเพิ่งอ๋อ
อ่า
เฮ้ยผมลืมเอามาโชว์
ไหน
ยังไงครับพ่อจ๋าวันนี้พ่ออะไรมาโชว์เอ่ย
ผมเอากระดิ่งมาโชว์ด้วยครับผม
ว้ายอันนี้กระดิ่งพระพิฆเนศป่ะจ๊ะพ่อ
ของ
ไม่ใช่
บ้านหนู
ขลังของขลัง
ครับคือกระดิ่งนี่มันเป็นไฮไลท์ในไลฟ์ผมครับมันทำให้ผมขายกระสั่นทุกครั้งผมจะได้1 ล้านครับผม
ไม่พ่อต้องสั่นเยอะแล้วแหละอันนี้ไปจะ4
ผม
ล้านแล้วพ่อจ๋า
หมดแล้
พ่อต้องสั่นเท่าไหร่จ๊ะ
วแล้วจ้า
โอ้
หมดเหรอ
จริงเหรอ
หมด
หมดทุกอย่างเลยเหรอ
เหลือสีม่วงค่ะ
เหลือสีม่วงอย่างเดียวอ่ะ
เหลือสีม่วงอ่ะ
อ้าว
แม่ขาย
มาขาย
ก๊อปหมด
สีม่วงใน 6
สีม่วงขาย
อ้าว
นาทีค่ะ
สีม่วงขายสีม่วง
ขออนุญาตขายสีม่วงนะครับนี่เลยคุณเอ๋พูดค่ะ
ไม้เห็ดคริสตัลนะคะอันนี้นะคะจะบอกว่าดีมากๆนะคะช่วยปลอบประโลมผิวของคุณให้แข็งแรงนะคะถ้าใครนะมีผิวอักเสบผื่นคันนะคะแล้วก็ออกไปเจอแดดแล้วร้อนๆหนาๆเหนอะๆนะคะอันนี้ช่วยคุณได้นะคะเสริมเกราะป้องกันให้แข็งแรงอันนี้ดีมากๆเลยนะคะแล้วจะบอกว่า
เมียพูดดีเหลือเกิน
ถ้าคุณมีอะไรที่คุณแบบใช้ประจำนะคะใช้ไปเลยนะคะขอปิดจบเป็นตัว
ช่วยกันทำมาหากิน
ขออย่าพูดแทรก ใช้เป็นตัว ปิดจบสุดท้ายนะคะเพราะว่าจะส่งสารสกัดนะคะ
มันมายุคนี้แล้ว
ให้ซึมสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะจะบอกว่าอันนี้เลิศมากผิวคุณต้องแข็งแรง
บุ๋มเอาไปทาที่บุ๋มมาทาไหม
ได้ครับพ่อมาเดี๋ยวหนูจะทานะหนูขอฝากเวลาชีวิตไว้กับพ่อนะคะ
อ่ะ ครับผมมันหยุดเวลายังไงหยุดไม่ได้ใช่
ค่ะ เวลาชีวิต
เวลาชีวิต
ไหมฮะ โอ
นี้่
นี่โอ้โหต้องบอกเลย
เนี่ยทุกคน
จะบอกว่ามันซึมดีมากมันซึมดีมากแล้วมันก็ชุ่มชื้นได้ยาวนานมากนะคะทุกคนค่ะใครที่มีผิวแห้งผิวผสมผิวแพ้ง่ายนะคะผิวมันใช้ได้ทุกสภาพผิว
นะเพื่อนๆรีบสั่งนะคะ
ว้าว
เลย
น่ารักจริงๆ
นะ ทุกคนจ๋าอยากให้แม่เชื่อบูมนะคะเพราะบูมใช้เกือบทุกวันนะคะแล้วก็หลังจากนี้บูมก็จะใช้ทุกวันนะคะ
<laughs> เอ้ยมัน
นี
ถูกต้องเลยทีเดีย่ว
จะบอกว่าราคาดีมากนะจาก1090นะตอนนี้เหลือ390เท่านั้นนะทุกคน
เย
ต้องรีบ
เพื่
้
กดนะ
อนๆต้องรีบสั่งนะครับเพราะว่าตอนนี้จะหมดแล้วด้วยนะครับ
ใช่ทุกคนดูหน้าเอ๋นะเอ๋แต่งมาตั้งแต่เช้านะคะการแต่งหน้านะพูดเลยว่าเป็นมิตรมากๆเลยนะคะช่วยทำให้รองพื้นคุณติดมากขึ้นนะคะแล้วทำให้หน้าคุณไม่หยาไม่หนักอะไรทั้งสิ้นเลยสบายหน้ามากแต่งแต่เช้าหน้าเอ๋ยังใส่โกลอยู่เลยเห็นไหม
ว้าว
จริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยเต็มเนี่ยอยู่ที่1090นะครับแต่
ค่ะ
จ้า
ว่ามาไลฟ์กับเจนนี่นะครับต้องพิเศษที่สุดแล้วเพราะว่าเทศกาลนี้มันไม่มาไม่ได้ใช่ไหมหลายคนเขาก็มากันโอ้โหปอก็ทนไม่ไหวต้องมานะครับเพราะฉะนั้นจะอยู่ที่390เท่านั้นเอง
ค่ะ ถูก ค่ะ ราคาดี
ว้
นะครับผม
มากๆทุก
าว
ราคาดีมากๆเห็นผมพูดเก่งขนาดนี้
คน
ผมได้อาจารย์ดีครับอาจารย์ผมเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างหลังไม่ยอมมาช่วยผมตั้งเลย
อ่า
อาจารย์เล่นโทรศัพท์งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ข้างหลังเปิดเพลงหน่อยไหมฮะหรือไงไม่ต้องเนาะเพลงไม่ต้องใช่ไหมไม่เป็นไรครับผม
แล้วแต่พ่อเลยค่ะพ่อจะทำอะไร
ทุกคนรีบกดนะ ทุก
ในเวลาที่
<laughs>
คน
เหลืออยู่พ่อจะทำอะไรพ่อทำได้เลยจ้ะ
ฝากเพื่อนๆด้วยกันแล้วกันครับอ้าวคุณเอก
ไม้เห็ดคริสตัลนะคะเป็นสารสกัดที่แบบดีมากๆนะคะเห็ดของเรานะคะไม่ใช่มาตามจากซูเปอร์มาตามตลาดนะคะเห็ดของเรามาจากประเทศฟินแลนด์นะคะต้องเกิดภายใต้แสงเหนือเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
ทาโอ้
มันเด็ดจริงๆค่ะและ
ค่ะ
มาจากฟินแลนด์แต่ทาแล้วฟินเลย
อ่า
ว้าย
390เท่านั้นทุกคนค่ะผิวคุณจะดีมาก
อ้าวอันนี้หมดแล้วเหรออันนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้ะ
ริ้วรอยนะคือแบบจะจางดูจางลงนะคะทุกคน
อ๋อ หมดแล้วมันหมดแล้ว จริงๆ3นาทีสุดท้าย
ไม่หมดเลย
โอ้3 นาทีหมดแล้วเห
ไม่หมดแล้วพ่อ
หมดแล้วเหรอ
รอหมดแล้วเหรอ
ไม่แต่อันนี้ยังเหลือค่ะ
ยังเหลือ
แต่อันนี้ยังเหลือสต็อกยังเหลือค่ะ
นะทุกคน 390จะบอกราคาดีมากๆนะคะอันนี้นะเราตั้งใจทำมากๆเลยนะคะใครมีแบบว่าพวกผื่นนะคะหรือว่าผิวไม่แข็งแรงนะคะอยากจะไปทาเรตินอลหรือว่าวิตามินซีแต่ทาไม่ได้สักทีนะคะใช้ตัวนี้เลยนะคะเสริมเกราะ
วันเนี้ย
ป้องกันผิวของคุณให้แข็งแรงก่อน
ค่ะ
วันนี้เอาของมาน้อยจริงๆเพราะว่าบอกเลยนะครับว่ามาหาลูกพี่เนี่ยทีไรของหมดหมดไปหมดหมดจริงๆไม่รู้จะหมดยังไงนะครับผมวันนี้เหลืออันนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะนี่เลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะกดเนื้อให้ดู
ครับผม
3 นาทีสุดท้า
3 นาท
ย
ี
นี่กดเนื้อให้ดูนะคะ
สุดท้ายเพื่อนๆจ๋า
หน้ามันจะฉ่ำโกลเห็นไหมทุกคน
จ้ะ
นี่มันซึมดีมากนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ แต่ว่ามันซึมเข้าไปสู่ผิวได้ลึกด้วยนะไม่ได้ฉาบแค่อยู่ข้างบนนะคะทุกคน
วันนี้เมียพูดดีมากพูดเก่งมากเลยอ่ะ
ต้องจัดให้แล้วล่ะ
เว้ย
390นะทุกคนนะอันนี้นะเหลืออีก2นาทีเท่านั้นนะคะถ้าหลังจากนี้นะคือขึ้นไปราคาเดิมแน่นอนนะคะ
จ้ะนะ
ผมพูดแล้วต้องบอกเลยนะฮะว่าจริงไหมครับคุณยิวอ้าวคุณยิวไปไหนฮะเนี่ยเจนนี่ไปไหนกันหมดแล้วฮะอ๋อโอ้โหเหมือนกับมอบไลฟ์ให้กับเราขอบพระคุณมากเลยทีเดียวฮะ
อ้าว
ขอบคุณนะคะทุกออเดอร์เลยนะคะแต่ว่ากดอีกนะคะยังมีนะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่ายอดอันนี้นะฮะเราทำพิเศษจริงๆคือ390เนี่ยพิเศษที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทดลองใช้เลยนะฮะดูหน้าคุณเอสิใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ดูหน้าเห็นไหมจะบอกว่าเวลาลงรองพื้นนะมันติดหน้าดีมากมันแบบกินรองพื้นดีมากมีความชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งแล้วใครที่แบบว่าชอบเป็นแบบริ้วๆแห้งๆนะทานี้เลยก่อนแต่งหน้าเยี่ยมมากๆ
และกราบขอบพระคุณมากเลยนะฮะเวลาเราไปไลฟ์ใน
เป็นมิตรกับการแต่งหน้ามากค่ะ
ตอนนี้เหลือ360 บาทนะจ๊ะ
ว้า
360 บาททุกคน
โอนมาเหรอจ๊ะ
FC บอกว่าให้หอมแก้ม
อ้าว
360 บาททุกคนเร็วเลยอีก1นาทีกว่าๆเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ
อีก 1 นาทีขออนุญาตเลยนะถ้าหอมแก้มนะเพื่อนๆเอาให้หมดไปเลยนะ
เอาให้หมดนะขอร้อง
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเอามาไม่เยอะด้วย
อยากให้หมดสต็อก
มาแล้วของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว
ทุกคนเหลืออีก1 นาทีกว่า
เฮ้ย ของขึ้นแล้วครับ โอ้โห เส้นยึดเส้นยึด
ขอดูยอดหน่อยสิอยากคิดค่าคอมพี่ป๋อว่ะ
โอ้
เหลืออีก1นาทีกว่าๆทุกคนค่ะ300ตอนนี้360ใช่ไหมใครกดได้นะ
เฮ้ย1 นาทีพี่ส่วนใหญ่เวลาเขาขายก็จะพูดเร็วแบบน้ำไหลไฟดับ
หนึ่ง
ใช่
เหรอ
เริ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
1 นาที
ไป
เริ่มพี่ป๋อพูด
สุดท้ายค่ะ
เพื่อนๆครับต้องบอกเลยนะครับ1 นาทีอ่ะ
ช้าค่ะช้าไปเร็ว
เร็วๆ
เพื่อนๆครับอีก1นาทีสุดท้ายนะครับต้องบอกเลยฮะ
เดี๋ยวเอามาเอง
เอามา
เอามาเอง
โอ้ยอย่าชวนคุยสิพูดเล่นพูด
โอเค
เร็วๆ
เล่นพูดเล่นอ่ะเพื่อนๆครับนี่เลยต้องบอกเลยนะครับว่าเอโรวาครีมนี่นะครับจากประเทศฟินแลนด์นะครับผมสั่งมาจากฟินแลนด์แต่ทาแล้วฟินเลยนะครับเพื่อนๆครับเหลืออีก1นาทีได้โปรดนะครับกดลงตะกร้าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ100เท่าไหร่นะ
อุ้ยมึง
360
เหลือ360นะครับเหลือ360เท่านั้นเองเพื่อนๆจ๋าเอาเอพูดจ้ะ
14 14 10วิ ทุกคนค่ะกดยืนยันด้วยนะคะไม่ได้ใส่ตะกร้าอย่างเดียวนะคะทุกรบกวนกดยืนยันด้วยนะคะทุกคนค่ะอันนี้390 บาทราคาเต็ม 1,090 บาทจะบอกว่าโหมันถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเฉพาะไลฟ์เจนนี่เท่านั้น
พูดดี ขอเร็วกว่านี้เอขอเร็วกว่านี้
ไม่ได้แล้วเร็วได้แค่นี้ทุกคนค่ะมันใช้ดีมากๆหน้า
ขอเร็ว
20 วินาทีสุดท้
เอ๋
โอ๊ยกดดันอยู่ข้างหลัง
าย
เอ๋เมื่อก่อนนะเป็นผื่น เต็มไปหมดเลยใช้อะไรก็ไม่ได้อยู่นี้นะหน้าแข็งแรงมากฟินมากค่ะทุกคนค่ะดูหน้าเอ๋
เอ้ยอย่าเว้นช่องอย่าเว้นช่องไม่ใช่เหรอเขาให้พูดเร็วๆไม่เหรอ
10 วิอีก 10 วิ360 บาททุกคนเร็วๆ
ขอบคุณทุกคนครับวันนี้อยากจะมาขอบคุณเจนนี่มากกว่าอยากมาขอบคุณยิวอยากขอบคุณทุกคนมากกว่าจริงๆครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านิ
3 2 1 เช ญบัญชีเช็คสรุปยอด เดี๋ยวสักครู่นะ
อาจารย์เจนนี่
ไปค่ะระหว่างรอบัญชีเช็คสรุปยอดค่ะกรุณาเต้นไปค่ะกรุณาเต้นค่ะ ป้าเต้นต่อค่ะเต้นต่อค่ะเต้นต่อนะคะเต้นต่อบัญชีเราแดงค่ะ อ้าวค่ะ มาค่ะ มา ระหว่างบัญชียังไม่สรุปยอดกรุณากดได้อยู่นะคะ
ไปเว้ยไปเว้ย ไม่เหมือนวันนั้นเลยใช่ไหม วันนั้นดูเงียบสุขุมใช่ไหมโอ้โหวันนั้นคนเยอะมาก
วันนี้กดได้อยู่นะคะระหว่าง
โอ้
420,000 ค่ะ
บัญชี
เร็วค่ะเร็วค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับ
รีบกดค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหเพลง
นี่มันเพลงยุคไหนเนี่ยครับ อ๋อเพลงยุคพี่เหรอโอ้โหนี่ ไอเบลมันหาว่าเราแก่ไงวะเอ้ยไปเว้ยไปไป
ไป ไป
ไปบูมไป นี่มันอะไรโอ้โหใครเจอน้ำซะแล้วใครต้องห้ามอีกนะ
เดี๋ยวพี่
พี่
เอาก่อน
พี่ เอ้ยพี่
เบล
พี่น้ำถือน้ำอะไรมาน่ะ
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย
อ๋อ
โอ้ชาเขียว
เพื่อสุขภาพ
รักสุขภาพจริง
ยอดที่พี่สองคนทำไปนะคะทั้งหมดนะคะ
ครับ ทำไมล่ะทำไมล่ะขอสั่นกระดิ่งก่อนได้ไหม
ได้ครับพ่อ
ออเดอร์ก็คือได้ 23,000 ออเดอร์ เป็นเงิน5 ล้านบาทค่ะ
เย้
5 ล้านบาทภายใน5 นาทีนะคะ 23,000 ออเดอร์แต่ว่าจะไหลไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจะปิดยอดแค่ตรงนี้จ้ะ
โอ้ย ดีเลย ดีเลย
ค่าคอมเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
จะบ้าฮะ
พี่บอสค่าคอม
พี่บ๊อบวิ่ง
เฮ้ยบ๊อบอย่าเพิ่งหนีมาก่อน
1,150,000
เย้
เย้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีข่าวดีมาบอก
ว่า
วันที่16นี้พี่นุ่นวรนุช
โอ้ยนางเอกวันนี้นางเอกมาทั้งนั้นเลยนะ
นางเอกมานะป่านางร้ายนางร้ายมุก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก